สวัสดีครับ ผมไพศาลสุขจรัสนะครับ ผู้ก่อตั้งบริษัท Bederly เตียงและที่นอนอัจฉริยะสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหานอนติดเตียงและผู้สูงอายุครับ ทีม Bederly คือทีมนักวิจัยที่ spin off ออกมาจากมหาวิทยาลัยนะครับในการสร้างนวัตกรรมในการดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็กลุ่มเปราะบางของ สังคมในประเทศไทย จุดเด่นและจุดแตกต่างของ solution ของ Bederly นะครับคือเราไม่ได้เป็นแค่เตียงไฟฟ้านะครับ solution ของเราคือการหลอมรวมเทคโนโลยีนะครับต่างๆเข้ามาเพื่อสร้างนวัตกรรมในการดูแลผู้ป่วยนะครับคือเป็นเตียงไฟฟ้านะครับที่จะทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์นะครับในการตรวจวัด แรงกดแล้วก็ในเรื่องของสัญญาณชีพนะครับของผู้ใช้นะครับโดยทำงานร่วมกับ Machine Learning แล้วก็ใช้ เอ ไอ ในการควบคุมนะครับตัวเตียงเนี่ยให้สามารถปรับท่าทางนะครับกระจายแรงการกดทับของผู้ป่วยได้เพื่อลด ความลำบากในการดูแลผู้ป่วยครับผม value เนี่ยมีทั้งสองฝั่งนะครับคือไม่ว่าจะเป็นของฝั่งผู้ป่วยแล้วก็ในฝั่งของผู้ดูแลนะครับในฝั่งของผู้ป่วยเนี่ยก็คือหนึ่งนะครับผู้ป่วยเนี่ยจะมีคุณภาพนะครับชีวิตนะครับแล้วก็ความ รู้สึกใน ความสะดวกสบายนะครับในการใช้งานของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยดีนะครับสร้างประสบการณ์ใหม่ๆในการ ดูแลผู้ป่วยนะครับส่วนของฝั่งผู้ดูแลเนี่ยก็คือ ผู้ดูแลเนี่ยจะสามารถลดนะครับความลำบากนะครับแล้วก็ ช่วยอำนวยความสะดวกในการ ดูแลผู้ป่วยให้ดีขึ้นณตอนนี้นะครับ Bederly ก็อยู่ใน stage นะครับที่ ได้เปิด เปิด Pre-order นะครับให้กับ ทดลองนะครับตลาดโดยการให้กับผู้ที่สนใจเนี่ยทำการสั่งจองแล้วก็สั่งซื้อของ เตียงของ Bederly มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราได้รับ รางวัลต่างๆมากมายในเรื่องของ รางวัลเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมต่างๆนะครับและตอนนี้เราได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐนะครับให้ได้เป็นนวัตกรรมทางการแพทย์นะครับผมเป็นผู้อ่านี่ผมขอคัดนิดนึง <laughs> ขอต่อใหม่เนาะ ครับณตอนนี้ Bederly นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับได้การรับรองจากทางสวทชนะครับให้เป็นสตาร์ทอัพที่ประกอบการอุตสาหกรรมด้านของการแพทย์และสุขภาพนะครับ ในประเทศไทยครับ ในแผนพัฒนาของ Bederly นะครับเราตอนนี้เราอยู่ในเส้นทางของการที่จะขอในเรื่องของ บัญชีนวัตกรรมนะครับแล้วก็แผนต่อไปของเราก็คือเรากำลังเตรียมการในเรื่องการขอในเรื่องของมาตรฐานเครื่องมือทางการแพทย์นะครับเราคาดการว่า ภายในระยะเวลาสองปีเนี่ยเราจะสามารถ ขยายนะครับนวัตกรรมตัวนี้หรือ เทคโนโลยีตัวนี้ออกไปในระดับ Southeast Asia ได้ ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีของ Bederly นะครับเราเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับของทั้งผู้สูงอายุผู้ป่วยนอนติดเตียงแล้วก็ผู้ดูแลเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่และเราคิดว่าเราไม่ได้ช่วยแค่ในประเทศของเรานะครับด้วยเทคโนโลยีของเราเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยในอีก คนอีกหลายๆส่วนของในโลกนี้ได้ครับผม